ผู้ชายแพ้ทางผู้หญิงที่มี ห้า สิ่งนี้ กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับยำรัก ซึ่งจะเป็นคลิปที่เรียกว่ามีออกทะเลบ้างนะครับ ไม่บ้างเนาะอาจจะออกทะเลเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณฟังคลิปนี้ คุณจะได้เรื่องราวของความรักที่ลึกซึ้งกินใจมีตัวอย่างเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครชอบเอ่อเรื่องราวที่ลึกนะครับ โดยที่มีตัวอย่างเป็นขั้นเป็นตอน step by step ออกทะเลเยอะ แต่อย่างน้อยมีกัปตันนะครับ ที่จะพาทุกคนนั่งเรือออกทะเลกัน แล้วคุณจะได้เรื่องราวดีๆ ที่สามารถจะนำไปใช้กับชีวิตได้อย่างแท้จริง ห้า สิ่งไหนครับ ถ้าเกิดผู้หญิงมีแล้วผู้ชายอย่างเราๆจะรู้สึกแพ้ทางแพ้ใจสยบที่ผู้หญิงคนนี้เลย สิ่งแรกก็คือหยิ่งนิดๆ ผู้หญิงคนไหนก็ตามที่มีเขาเรียกว่าอารมณ์เหมือนกับความหยิ่งนิดๆมันดูมีเสน่ห์ไงไม่รู้อ่ะเฮ้ยนี้ผมพูดจริงๆนะ มันก็คล้ายๆกับผู้ชายที่ดูเรียบร้อยเกินไป ดูไม่มีเสน่ห์อ่าแต่ว่าผู้หญิงไม่ใช่ว่าไม่เรียบร้อยนะ ต้องเป็นผู้หญิงที่ดูเหมือนกับหยิ่งอ่ะ จะเรียบร้อยหรือว่าไม่เรียบร้อยหรือว่าจะเป็นคนสวยแค่ไหนก็ตาม แต่เมื่อมีความหยิ่งนิดๆ แต่เป็นผู้หญิงที่มีแรงดึงดูดสูงมาก ผู้ชายหลายๆคนก็มักจะเขาเรียกว่าอยากจะชนะใจผู้หญิงคนนี้ อยากจะจีบผู้หญิงคนนี้ ทั้งดีทั้งรวยทั้งไม่ดีเต็มไปหมดเลยอยากจะชนะใจคุณอย่างแน่นอน ตอนสมัยผมเรียนมหาวิทยาลัยขอนแก่น ก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะที่ดูหยิ่ง แต่เวลาเราเป็นเพื่อนเขาก็ไม่ได้หยิ่งขนาดนั้นนะ แต่ตอนที่ไม่รู้จักอ่ะเขาดูเป็นธรรมชาติมากนะครับ คนเนี่ยรู้สึกว่าเขาเหมือนกับพี่ผู้หญิงคนนี้ทำไมดูหยิ่งจังเลยนะ แต่ถามว่าผู้ชายคนไหนไปคุยกับเขาก็คุยได้นะ แต่เขาไม่เล่นด้วย เขาดูมีเรียกว่าความหยิ่งมากกว่าที่จะเขาจะเล่นด้วย แต่หลายๆคนก็อยากจะจีบเขา ก็อยากจะคุยกับเขา และสิ่งนี้แหละครับทำให้เกิดข้อที่สองเกิดขึ้น ที่คุณจะเพิ่มพลังทำให้ผู้ชายอยากจีบคุณมากขึ้น ก็คือเป็นตัวเองสูง ใช้บันไดขั้นเสียงสูงนะครับ สูง ข้อแรกคุณผ่านมาแล้ว เมื่อคุณดูหยิ่งนิดๆ ดึงดูดผู้ชายหน่อยๆแล้วเนี่ย สิ่งตามมาก็คือคุณจะต้องเป็นตัวเองสูง มันจะเชื่อมโยงกันนะครับสองข้อแรก เมื่อคุณดูหยิ่งนิดๆความเป็นตัวเองสูงมันก็จะเพิ่มพลังเข้าไปอีกอะความเป็นในตัวเองสูงไม่ใช่ว่าเออเชื่อมั่นตัวเองจนไม่สนใจใครนะครับ เพราะว่าบางคนอะผมเคยเห็นอันนี้เล่าให้ฟัง ตอนสมัยผมเรียนมหาวิทยาลัยอีกนั่นแหละ คือมหาวิทยาลัยเราจะเจออะไรเต็มไปหมดเลยเนาะ ผมก็ไปเจอเขาเรียกว่าเพื่อนของเพื่อนที่อยู่ต่างคณะ งงไหมครับ ไม่งงใช่ไหมคือผมเนี่ยนะอันนี้ผม แล้วก็อันนี้เพื่อนที่เรียนมัธยมปลายมาเหมือนกัน แล้วก็ไปอยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเหมือนกัน โอเคนะ และอีกคนหนึ่งก็คือเพื่อนที่เขาเพิ่งเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกับเพื่อนผมเนี่ย ไม่รู้จะอธิบายไปทำไมเนาะ มันเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนนั่นแหละ คือผู้หญิงคนนั้นนะ มั่นใจตัวเองสูงมาก ตอนแรกอะดูเราดูเผินๆก็ดูมีเสน่ห์นะ เพื่อนผมหลายๆคนก็แบบ เฮ้ย คนนี้ใครอะดูมีเสน่ห์ เฮ้ย คนนี้ใคร ไปถามชื่อเพื่อนแกหน่อยสิ อะไรประมาณเนี้ย แต่เมื่อเราเข้าไปใกล้เขามากขึ้น คือได้คุยกับเขาครั้งแรกนะ ครั้งแรกและครั้งเดียวเลยครับ เขาดูเชื่อมั่นตัวเองสูงเกินไปอะ การแต่งหน้าการแต่งตัวดูเชื่อมั่นตัวเองสูงแต่มันไม่มีเสน่ห์เชื่อมั่นตัวเองสูงจริงแต่ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงมันไม่ไปคู่กับการที่เขามีความเชื่อมั่นอ่ะมันเกินความเชื่อมั่นเกินการแต่งตัวความเชื่อมั่นเกินหน้าตาที่เขาแต่งผมไม่ได้ว่านะถ้าเกิดคุณมีความเชื่อมั่นสูงและคุณแต่งตัวได้เรียกว่าระดับเดียวความเชื่อมั่นของคุณอ่ะคือแต่งตัวก็แบบโหสูงมากดูแบบดูพรีเมียมดูดีแต่งหน้าดูสว่างดูสวยจริงๆแล้วคุณก็มีความเชื่อมั่นด้วยอันนี้มันโอเคเลยมันดีเลยแต่คนที่ผมเจอเนี่ยเขาไม่ใช่ก็เลยทำให้เรารู้สึก drop drop ลงมาคือเราก็ไม่ค่อยสนใจเขาแล้วเพราะว่าเขาเชื่อมั่นตัวเองสูงเขาไม่อยากคุยกับเราด้วยซ้ำและในสิ่งที่เขาเชื่อมั่นก็มันเกิน <laughs> ในสิ่งที่เขาเชื่อมั่นอ่ะพอจะนึกภาพตามออกใช่ไหมและเมื่อคุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงคุณจะเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดคนรอบข้างผู้ชายรอบข้างเข้ามาหลงรักคุณนะเขารู้สึกผู้หญิงคนนี้ทำไมดูดูมีเสน่ห์ดูน่าดึงดูดออกไปพูดชั้นเรียนดูทะมัดทะแมงดูเอ่อเป็นกิจจลักษณะดูแต่งตัวดูพรีเมียมไม่รู้อ่ะผมพูดไม่ถูกอ่ะคือผู้ชายจะรู้สึกทันทีได้ทันทีเลยจากความรู้สึกว่าผู้หญิงคนเนี้ยเฮ้ยดูแพงดูน่าสนใจดูแบบเออถ้าเกิดฉันจีบผู้หญิงคนนี้ได้คงจะดีเนาะบางคนจะรู้สึกว่าแล้วหนูล่ะคะหนูไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเลยจะไปทำข้อสองได้ยังไงโค้ชผมแนะนำเทคนิคไปก็แล้วกัน ไม่ว่าคุณจะเชื่อมั่นตัวเองหรือไม่เชื่อมั่นตัวเองก็ตามคุณทำได้วิธีการเริ่มที่ทำให้คุณดูมีความเชื่อมั่นสูงนะครับก็ไปทำในสิ่งที่คุณถนัดก่อนไปทำในสิ่งที่คุณรักก่อนไปทำในสิ่งที่คุณทำได้ดีอย่างที่สุดในชีวิตของคุณก่อนเช่นบางคนอ่ะ แต่งตัวก็ไม่เชื่อมั่นหน้าตาก็แบบกลัวไม่เชื่อมั่นโค้ชเอ็มพูดไปแล้วสามร้อยคลิปที่บอกว่าเชื่อมั่นในตัวเองได้เลยเราเก่งในสิ่งที่เราเก่งก็ยังไม่เชื่อมั่นอยู่ดีแหละโค้ชคุณลองไปทำในสิ่งที่คุณถนัดก่อนเช่นคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ตีแบดเก่งมากเลยหน้าตาก็อาจจะรู้สึกธรรมดาแต่เมื่อคุณตีแบดเก่งแล้วคุณก็พัฒนาตัวเองอีกตีให้เก่งตีแข่งระดับโลกตีแบบจนกลายเป็นคนหนึ่งที่ไปตีแข่งแล้วโด่งดังในประเทศไทยระดับโลกระดับประเทศคุณมีเสน่ห์ไหมคุณลองไปดูสินักแบดมินตันโอ้ตีเก่งอู้ได้เหรียญทองไปแข่งกีฬาอะไรก็ตามหรือเทควันโดไปชกมวยแล้วได้ที่หนึ่งมาได้เหรียญทองมาผู้คนฮือฮาไหมครับคนนี้คือใครเหรอเฮ้ยเก่งจังเลยแล้วเขาก็ไปดูประวัติคุณเต็มไปหมดเลยอุ้ยน่ารักจังเลยเนาะเห็นไหมครับเพียงเพราะว่าคุณทำในสิ่งที่คุณถนัดแล้วคุณมั่นใจไหมล่ะเฮ้ยฉันได้ที่หนึ่งฉันเก่งมากๆเลยคุณก็มั่นใจไปโดยปริยายอยู่แล้วคุณก็ดูมีเสน่ห์ไปโดยปริยายทันทีเมื่อคุณเก่งเมื่อคุณมั่นใจเมื่อคุณทำในสิ่งที่คุณถนัดอ๋อเหนื่อยนะครับเจ็บคอ <laughs> เพราะว่าพูดรัวๆเลยแบบใส่อารมณ์ไงมันรู้สึกแบบไม่ได้แล้วทำไมน้องๆคิดอย่างนี้มันไม่ได้แล้วนะเว้ยใช่ไหมผมก็เลยใส่อารมณ์นะครับต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดเขาเรียกว่าขึ้นขึ้นของขึ้นนะอะไรประมาณนั้นอ่ะมาต่อกันดีกว่าข้อที่สามอารมณ์ดีมีที่คุณ เท่านั้น ตอนนี้ถ้าเกิดใครกำลังหน้าบึ้งคุณลองสังเกตถ้าเกิดผมมาพูดแล้วผมไม่เคยยิ้มเลยสวัสดีครับคุณก็อาจจะสนใจในเนื้อหาแต่จะดีกว่าไหมถ้าเกิดผมแบบพูดไปเออมียิ้มบ้างมีตลกนิดนึงคือไม่ใช่คนตลกแต่ก็มีบ้างหรือว่าเล่าไปยิ้มไปบ้างอย่างเงี้ยมันดีกว่าใช่ไหมครับคือตัวผมไม่ต้องเปรียบเทียบใครนะครับตัวผมแค่คนเดียวกับตัวผมอีกคนหนึ่งที่คนหนึ่งพูดแบบหน้าบึ้งๆสวัสดีครับเออผมอยากจะพาทุกคนไปรู้จักวิธีการที่จะทำให้คุณได้ใจผู้ชายนะครับกับผมอีกคนหนึ่งที่ยิ้มสวัสดีครับผมจะพาทุกคนไปรู้จัก วิธีการจีบผู้ชายให้ได้ใจผู้ชาย เห็นไหมครับยิ้มนิดหน่อยก็ได้ อย่าไปเครียดทุกอย่างและคุณรู้ไว้เลยนะว่าผู้ชายส่วนใหญ่มักจะแพ้ผู้หญิงตั้งแต่แรกเจอ โอเคหน้าตาใช่ แต่สิ่งหนึ่งที่แพ้ทันทีแล้วก็จะรู้สึกถูกดึงดูดเข้าไปก็คือรอยยิ้มจากผู้หญิงคนนั้นไม่แปลกนะที่ผู้หญิงหลายๆคนหน้าตาดูธรรมดาด้วยซ้ำแต่รอยยิ้มทำให้เขาดูมีเสน่ห์จังเลยทำไมเราถูกดึงดูดเข้ามาหาผู้หญิงคนนี้รอยยิ้มของเขาอ่ะคือหนึ่งเดียวในโลกใบนี้ก็มีนะครับมีดาราคนหนึ่งเป็นดารายุคเก้าสิบ แปดสิบผู้หญิงนะรู้หรือเปล่าว่าเพื่อนผมทุกคนทุกคนเลยนะเทใจให้ผู้หญิงคนนี้ถ้าตอนนั้นอ่ะเปรียบเทียบกับผู้หญิงที่เป็นดาราหลายๆคนนะโหก็แบบสวยเลิศเชิดหยิ่งกันเต็มไปหมดเลยคือจะบอกว่าใครหน้าตาดีกว่าใครพูดไม่ได้ครับพูดยากแต่ว่าถ้าเกิด ให้คะแนนว่าคนไหนคือคนที่แบบที่สุดที่รู้สึกเราถูกดึงดูดเข้าไปเรารู้สึกหลงคนนี้อ่ะก็คือเพียงคนนี้คนเดียวครับก็คือดาราคนนี้คนเดียวเลยด้วยรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ถ้าเกิดคุณกำลังฟังผมอยู่ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าผู้หญิงคนนั้นคือใครผมคิดว่าถ้าใครเกิดยุคเก้าสิบเนี่ยรู้อย่างแน่นอนจำไว้นะครับว่าอารมณ์ดีมีที่คุณคนเดียวเว้ยผู้ชายก็อยากจะอยู่ใกล้คนที่อารมณ์ดีไม่มีใครหรอกครับตัวคุณเองก็เหมือนกันคุณอยากไหมล่ะโค้ชเอ็มหนูว่าอยากไปใกล้ผู้ชายคนนั้นมากเลยทำไมหรอโอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะเป็นคนที่แบบโกรธตลอดเวลาเป็นเหมือนฮักเลยอ่ะโค้ชเอ็มชอบเหลือเกินผมคิดว่ามันมันไม่ได้หรอกเมื่อคุณคบไปแบบเดือนสองเดือนหน้าตาที่ดี กับอารมณ์ที่โกรธตลอดเวลาคุณอาจจะพอรับได้แต่เมื่อคุณคบไปปีสองปีและคุณหวังว่าเขาจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพ่อของลูกคุณเป็นคนที่คุณจะแต่งงานในอนาคตอ่ะผมกล้าการันตีนะว่าคุณก็จะรู้สึกว่าไม่โอเคแล้ว หน้าตาอย่างเดียวกินไม่ได้แล้ว นิสัยไม่ดีเลยอ่ะโหหน้าตาโกรธตลอดเวลาทะเลาะกันตลอดเวลาไม่เอาแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผู้ชายก็เหมือนกันแหละก็คิดเหมือนคุณเขาก็อยากไปอยู่กับคนที่อารมณ์ดีเรื่องอารมณ์ดีเนี่ยโหเล่ากันยาวจริงๆมันเป็นสำคัญมากนะทำยังไงคุณรู้หรือเปล่าว่าทำยังไงผู้ชายเนี่ยธรรมชาติถูกดึงดูดเข้าหาคนอารมณ์ดีรอยยิ้ม เออมันถูกได้ยังไง ใช้เทคนิคยังไงเพิ่มเติมเนี่ยผมพูดลงลึกไปแล้วนะครับอยู่ในหนังสือเสียงทั้งสองหนังสือเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือเสียงยี่สิบเอ็ดวิธีชนะใจผู้ชายหนักมาก หรือหนังสือเสียงที่ผมกำลังทำอยู่นะครับก็คือสิบเจ็ดวิธีรู้ทันเล่ห์รักของผู้ชายถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อหลังไมค์มาใน Facebook Fanpage หรือว่าใน Line โอ เอ ก็ได้นะครับมาดูรายละเอียดก่อนก็ได้มาสู่ข้อที่สี่ย้อนกลับไปที่ข้อหนึ่งก่อนนะครับก็คือหยิ่งนิดๆอ่าคุณจะต้องหยิ่งนิดๆละข้อที่สองเพิ่มพลังข้อหนึ่งก็คือเป็นตัวเองสูง ทำในสิ่งที่รักนะครับแล้วก็ข้อที่สามอารมณ์ดีมีที่คุณคนเดียวเว้ยอ่าแล้วก็มาสู่ข้อที่สี่ผู้ชายคือฮีโร่ของคุณทำยังไงก็ตามให้ผู้ชายรู้สึกว่าเขาอ่ะคือฮีโร่ของคุณเขาอ่ะแมนมากเขาช่วยเหลือคุณได้ผู้ชายอันนี้คือมันเป็นกฎธรรมชาติอ่ะจริงๆผมพูดลึกไปในหนังสือเสียงนั่นแหละแต่ผมจะยกมาให้คุณฟังด้วยก็แล้วกันสำหรับคนที่ฟังคลิปนี้นะครับเอาไปเต็มๆเลย ก็คือผู้ชายอ่ะเขาจะมีความเป็นผู้นำสูงมากต่อให้ผู้ชายคนนั้นเป็นคนไม่เก่งก็ตามเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเออเขาดูไม่เป็นผู้นำแต่ใจลึกๆของเขาเนี่ยด้วยธรรมชาติเขาอยากเป็นผู้นำคุณนะเว้ยเช่นนะผมยกตัวอย่างเช่นผู้ชายไปเปลี่ยนหลอดไฟผู้ชายไปซ่อมรถยนต์ให้คุณซ่อมมอเตอร์ไซค์ให้คุณซ่อมมือถือซ่อมคอมพิวเตอร์ให้คุณสอนคุณเล่นเกมสอนคุณใช้แอปถ่ายรูป ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ชายรู้สึกดีในตัวเขาเองและเมื่อเขารู้สึกดีในตัวเขาเองเขารู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำได้ฉันสอนคนที่ฉันรักได้สอนผู้หญิงคนนี้ได้เขารู้สึกชอบคุณไปในตัวเลยเป็น secret นะครับในการโยงความ ชื่นชมความรักให้กับคุณทันทีหลายคนไม่รู้เทคนิคนี้นะหลายคนคิดว่ายุคนี้เป็นยุคใหม่ที่ผู้หญิงฉลาดก็คือฉันฉลาดทำไมอ่ะผู้ชายโง่กว่าฉันฉันก็ไม่สนใจหรอกฉันก็ต้องสอนไปสิคือสอนได้ครับแต่ใช้เทคนิคนิดนึงในมนุษยสัมพันธ์ที่ดีคุณก็จะสอนเขาได้แต่ไม่ใช่ว่าทุกอย่างคุณสอนเขาหมดแม้ว่าคุณเก่งผมไม่ได้ว่าคุณเก่งผิดนะคนเก่งอ่ะดีผมยังชอบผู้หญิงที่เก่งเลยนะแต่ถ้าเกิดเก่งแล้วมาข่มเราตลอดเวลามันก็ไม่โอเคใช่ไหมครับแม้กระทั่งผู้ชายเก่งทุกอย่างมาข่มคุณคุณยังไม่โอเคเลยอ่ะแต่ถ้าเกิดคุณรู้ธรรมชาติของผู้ชายเนี่ยเขายิ่งไม่ชอบสิ่งนี้มากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณล่วงรู้ secret นี้แล้วก็จงนำไปใช้คุณต้องรู้ว่า เวลาไหนคุณควรเอ้ยฉันเก่งแต่ว่าฉันก็สอนเขาได้นะเออสอนแบบเนียนๆหรือว่าเวลาไหนฉันก็รู้ว่าฉันเก่งอ่ะฉันเปลี่ยนหลอดไฟฉันเปลี่ยนได้เว้ยแต่ว่าให้ผู้ชายที่คุณรักลองเขาไปเปลี่ยนดูซิแล้วคุณก็ชื่นชมว่าเออขอบคุณนะที่มาเปลี่ยนให้เราอ่ะไม่งั้นไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงดีเราก็เป็นผู้หญิงอ่ะจะปีนเอ่อปีนบันไดไปก็ไม่รู้จะตกหรือเปล่าไฟช็อตหรือเปล่าขอบคุณมากๆเลยนะเข้าใจว่าคุณเปลี่ยนเองก็ได้ผมคิดว่าผู้หญิงทุกคนก็เปลี่ยนได้แหละไปดู YouTube มาล้างแอร์ก็ได้ไปแกะแอร์ซ่อมก็ทำได้ครับแต่คุณจะทำทำไมล่ะในเมื่อข้อที่หนึ่งคือประโยชน์คือหนึ่ง มีคนทำให้คุณเว้ยไปล้างแอร์ให้เหนื่อยทำไมเว้ยสองคือเฮ้ยเราไปใช้เขาให้เขาเหนื่อยนะแต่เรายังได้ใจเขาอีกเว้ยดีกว่าไหมครับดีกว่าไปทำเองก็เหนื่อยได้ใจก็ไม่ได้ใจแต่โอเคถ้าเกิดคุณอยู่คนเดียวไม่มีใครช่วยก็ก็ทำไปเถอะนะครับผมคิดว่าทุกคนทำได้อยู่แล้วแหละและมาสู่ข้อสุดท้ายครับข้อที่ห้า ยากเข้าไว้อะไรที่มาได้ง่าย มันไม่มีคุณค่าหรอกครับคุณลองย้อนกลับไปดูโต๊ะที่บ้านของคุณโต๊ะทำงานที่นอนที่อ่านหนังสือแล้วมีอะไรครับมีของที่คุณอาจจะลืมไปแล้วพอโค้ชเอ็มบอกกลับไปดูหันไปดูเฮ้ยเอ้าโค้ชเอ็ม อันนี้คือสิ่งที่หนูเคยเอ่ออยากได้แต่ก่อนนะพอได้มาแล้ว ก็เฉยๆไปแล้วเห็นไหมครับนี่คือ หลักการของข้อที่ห้านะอะไรที่ได้มาง่ายๆยิ่งจะดูไร้ค่าดูไม่มีคุณค่าความสาวก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดคุณมีความสาวของคุณแล้วคุณแบบเขาเรียกว่าทุ่มเทให้ไปอ่ะผมไม่ได้ว่าคุณนะหลายๆคนอ่ะอยากจะใช้ความรักทั้งหมดที่เรามีอ่ะเราให้ผู้ชายคนหนึ่งไปแต่กลับตรงกันข้ามนะครับน้องๆถ้าเกิดยังไม่เคยเจอสิ่งนี้ฟังผมไว้ดีๆนะถ้าเกิดคุณให้ความสาวเข้าไปตั้งแต่โอ้โหแรกคบเป็นแฟนใหม่ๆยอมเขาไปแล้วไม่ว่าเขาจะพูดว่าอะไรก็ตามจริงๆคุณจะต้องไปฟังหนังสือเสียงผมเลยนะคุณจะต้องรู้เล่ห์รักของผู้ชายอย่างแน่นอนแอบโปรโมทนิดนึงนะครับแต่มันดีมากเลยนะจริงๆผมให้ฟรีก็ได้นะ แต่ผมคิดว่าการลงทุนแม้เพียงน้อยนิดก็จะทำให้คุณอ่ะมุ่งมั่นและก็พยายามทำในสิ่งที่ผมสอนไปมากกว่านี่คือสิ่งที่ผมรู้มาดังนั้นมีมูลค่าให้คุณลงทุนก็แล้วกันเนาะจริงๆให้ฟรีก็ได้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินเรื่องทองอะไรขนาดนั้นโอเคกลับเข้ามาเรื่องของเราต่อข้อที่ห้านะครับสำคัญที่สุดที่สุดในที่สุดก็คือคุณจะต้องยากเข้าไว้ ให้เขารู้สึกเออเข้าหาคุณก็ต้องก้าวหาคุณอีกก็ต้องก้าวหาคุณอีก ไม่ใช่ว่าก้าวหาคุณทีเดียวอ้าวได้ทุกอย่างแล้วได้ทุกอย่างหมดได้ครับผมได้ครับท่านโทรไปตีสองคุณก็ต้องมาคุณมาได้ตลอดเวลา ฉันอกหักคุณก็ต้องมาตลอดเวลาถามคำถามคุณตอนตีสามคุณก็ต้องตอบฉัน ได้หมดทุกอย่างความสาวก็ให้ได้เสน่ห์ของคุณหมดทันทีนะครับแปลกมากเลยอะรู้แค่ข้อสองข้อ คุณได้ใจผู้ชายมากผู้ชายโหยหาคุณมากมันเป็นธรรมชาติด้วยเนาะผู้ชายอยากจะอยากจะเป็นนักล่าไงแต่ล่าพอเขาแบบล่าไปแล้วเฮ้ยล่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เว้ยเฮ้ยโค้ชเอ็มสอนคนนี้มาดีจังเลยล่ายังไงก็ล่าไม่ได้ฉันจะต้องจีบฉันจะต้องทุ่มเทแล้วเมื่อวันหนึ่งเขาทำเยอะไปเยอะไปวันหนึ่งเขาล่าคุณได้มาแล้ว มาเป็นแฟนแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ความสาวอีกเขาก็จะล่าคุณอีกเขาก็จะพยายามอีก พอแต่งงานไปแล้วได้แล้วเออล่าความสาวได้แล้วเฮ้ยแต่ก็ไม่ได้ให้ทุกเมื่อนะเว้ยเห็นไหมครับคุณยังมีความยากเข้าไว้อยู่ตลอดเวลามันจึงทำให้ผู้ชายอ่ะ ตามล่าคุณตลอดเวลาตามล่าหัวใจคุณตลอดเวลาเขาก็ทุ่มเทให้คุณตลอดเวลาดีไหมครับโอเคสรุปในสรุปดีกว่าก็คือข้อที่หนึ่งคุณจะต้องหยิ่งนิดๆมีความหยิ่งในตัวเองแต่อย่าเยอะนะครับเอาให้พอดี ก็จะดูมีเสน่ห์และข้อที่สองครับคุณจะต้อง เป็นตัวเองสูงมาก คนที่มีความเป็นตัวเองสูงไม่ใช่ว่าดูแบบเออไม่สนใจใครนะความเป็นตัวเองสูงก็คือสิ่งที่คุณทำถ้าเกิดคุณคิดว่าดีทำไปเถอะครับอะไรที่เป็นความดีทำไปเถอะครับอะไรที่คุณเก่งเช่นปั่นจักรยานเก่งตีเทนนิสตีแบดมินตันตีปิงปองเก่งทำและฝึกฝนไปเยอะๆคุณก็จะมีความเชื่อมั่นตัวเองในสิ่งนั้นสูงแล้วก็ผู้คนก็จะถูกดึงดูดเข้าหาคุณเหมือนนักกีฬาที่สำเร็จในประเทศไทยอ่ะกลายเป็นคนที่ดูดีทุกคน ใครๆก็อยากจะมาจีบใครๆก็อยากจะมาคุยและข้อที่สามอารมณ์ดีมีที่คุณคนเดียวในโลกเว้ยทุกคนอยากจะเข้าไปหาคุณ ด้วยรอยยิ้มและอารมณ์ดีของคุณอย่างแน่นอน และมาสู่ข้อที่สี่ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเขาเป็นฮีโร่ของคุณ เขาก็จะดูมีความมั่นใจมากขึ้น เขาก็จะเรียกว่าช่วยคุณบ่อยๆ ดีไหมครับ มีคนมาช่วยคุณทำงาน มีคนมาช่วยเปลี่ยนหลอดไฟมาล้างแอร์มาซ่อมของให้คุณ โดยที่คุณอ่ะก็ทำได้ คุณก็เก่ง แต่สบายไว้มีผู้ชายมาทำให้ เออ สบายสบาย แถมได้ใจเขาอีก ดีไหมครับ และมาสู่ข้อที่ห้า ยากเข้าไว้ อะไรที่ต้องใช้ความพยายามในการแลกมา เขาจะรู้ ผู้ชายจะรู้สึกถึงความมีคุณค่าในสิ่งที่เขาได้มา เมื่อเขาเป็นแฟนคุณ เขาจะหวงแหนคุณ เขาจะรักคุณมาก เขาจะทุ่มเทให้คุณ และอย่าลืมต้องยากเขาไว้ เมื่อแต่งงานไปแล้ว ก็ยังยากอีก ไม่ใช่ว่าทุกวันจะมาขอฉันได้ ไม่ได้ ฉันยากอยู่ตลอดเวลา เห็นไหมครับ ดังนั้นผู้ชายแพ้ทางผู้หญิงที่มี ห้า สิ่งนี้อย่างแน่นอนครับ